โอ้
ไป เออ
โอ้โห
เออ เอ๊ะช่วยจมมือ เพนโยใส่มาเลย
นี่เขาเล่นแค่นี้แหละเขาเล่นแค่นี้ เต้น เออแจ้งเออ แค่นี้ <laughs> อะไรของเธอ คิดว่าจะลงโอ้ยนอ
ได้
เอาเพนก็ทำตามน้องอีก
เออเอา
เออเขาเล่นแค่นี้แหละท่าเขานี่
มาในอีเหาะแจงหมอ
หนูแค่นี้หนูก็สนุกแล้วค่ะ
เรือแจงเรือเออเอาไป มา เรือ
จีแซงเลยนะไป
กี่เชียงนะไปฮะ
ไปก็ตอนละยองค่ะเนาะ เดี๋ยวเราพาพี่เพนลงน้ำนะคะทุกคน
เรือ
พี่เพนท้องป่อง
เรือ
ลงไหม
เรือ เรือ เรือ
เออลงแล้ว โอ้ <laughs> อากาศร้อนๆถูกใจเลย
เอานอนลง นอนลงเลย
โอ้
ห้องบอกเลย พันลูน
อึ่งอ่าง <laughs> อึ่งอ่างลงน้ำแล้ว
เนาะถอย นอนลงไป นอนไป
โอ้
นอนลงไป นอนลงดิ นอนลง
<laughs>
นอนลงดิเดี๋ยว นอนลงไป มา มาไปมา ไปมา มาเลย
จะพาไปตรง
ไอ้พูด
ทางนู้นนะคะนะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวคุณด็อกพาไปโอ้อยากให้แจงเล่นน้ำ แจงไม่เล่นน้ำแบบนี้เลยแจงไม่กล้ามุดน้ำ
นอนลงไป นอนลงไป
แต่ตอนเย็นค่อยพาแจงไปเล่นลงน้ำเหมือนกัน
นอนลงไปถอย โอ้ นอนไป
<laughs>
นอนไปถอย นอนไป
ตดแล้วบ่
ถอย
เออ
ฮะ
สนุกเลย
มา โอ้ยไป เรือ เรือ หนึ่ง สองลง มาลง มาไป นอนลงไปแม่นอนลงไป นอนลงไป นอนลงไป นี่เราอันบิ๊กพอกล้อง
<laughs>
นอนลงไป แม่ นอนลงไปนอนลง นอนลงไป นอนลงไป
ด็อกลงมาเล่นด้วยกันสิด็อก <laughs> โอ้
แม่ถอยไป ถอยไป
โอ้โห
เอ๊ะเดี๋ยวจมมือ
<laughs> เพนบอกลงมาเล่นด้วยกันสิด็อก
นอนนะ นอนมาเร็วมา เร็ว โอ้ยมา
น้องคอนแยมมาช่วยพาพี่เพนไปตรงนู้นนะคะ
มาเอ๊ะ มาเร็ว เออ นอนนอนไปนอนลง
นอนเลยพี่เพน
นอนลง นอนไป นอนลงไปนี่นอนลง นอนลงไป นอนดี มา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 เร็ว มา นี่อีนาง มา นอนลง นอนไปเลย บ่อยากหายบ่ยาย
<laughs> ยายอยากเล่นน้ำสนุกสนุกอยู่
ฮะเจ้าบ่อยากหาย นอนลง
โอ้โห
นอนไป
<laughs>
เฮ้ย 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 มา มาลง เฮ้ยไอ้เฮ้ยไปเฮ้ย มาเฮ้ย
ต้องให้นอนบ่
ใช่มันก็คือเขาต้องให้เล่นตลอด
อ๋อ
นอนลงไป
ต้องให้พี่เพนนอนเล่นนะคะ
นอนลงไป
พี่เพนเดินเล่นดิ
นอนเลยนอนเลยเออ นอนลงไป นอนลงไป
โอเคเดี๋ยวให้ขึ้นก่อนเดี๋ยวไปลงตรงนู้นอีกนะคะขึ้นลงขึ้นลงอยู่แบบนี้ก่อน ย้ายมาลงที่ใหม่แล้วนะคะพี่เพนลอยน้ำมาจากตรงนู้นนะลอยมานี่เลย ใส่มีห่วงยาง
โอ้ย
พี่เพนมีห่วงยางประจำตัว
มา ถอยเลย นางถอย
จะขึ้นจะขึ้น
ถอยลง
เล่นเลยพี่เพชร
นอนลงเออ นอนลงไปนอนลงไปนอนลง
มันไงขี้แล้ว
จริงเหรอ
นั่นไงเห็นไหมนั่นลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่
ต้องให้มันลอยอยู่อย่างนี้ไม่ให้มันลอยไปนู่นเลย
เออไปเลยเพชรไปเลย
อีนาง ไว้เมื่อกี้ไว้ละไว้
<laughs> ไปแล้วพี่เพน
โอ้ย นอนลง นอนลงไป นอนลง ไอ้ ไอ้ลอยจีน่า
พี่เพนลอยน้ำไกลมากนะคะจากตรงนู้นมา นู่นไปนู่นแล้ว
ถอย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 มา มาเร็ว จีน่า
<laughs>
นี่วันเก่งโลไป
<laughs>
ดูใจเราดูสวย
โอ้
ต่อเลย
แอบดูแอบดู
นอนลงไป นอนเลยดิ
<laughs> พี่เป็นกำลังหนีด็อกอยู่
ถอยถอย นี่
นู่น แจงมาเล่นด้วยแล้ว ไป
โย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 
ไปเล่นกับน้องไป
เดินไป เดินไปโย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  ลองแล้วเลยมาคน
ไปหาแจงแล้ว
มา
<laughs> พกห่วงยางส่วนตัวนะคะพี่เพน
ใจเย็นใจเย็น
แจงบอก พี่เพนนะหนูลงด้วย หนูอยากเล่นด้วย ไม่แจงไม่กล้าลงน้ำแจงกลัวน้ำอ่ะแจงลงดูสิ
เขารอคำสั่งกับพ่อ
อ๋อเขารอ
เพนโยใส่มาเลย
นี่เขาเล่นแค่นี้แหละเขาเล่นแค่นี้ <laughs> เพนมารับน้องไปเล่นด้วย
เพนเยอะเยอะ
แจงเขาเล่นแค่นี้
เป็นรับใส่ลงไปเว้ย เพนเออเพนเยอะเยอะ
แจงเขาเล่นแค่นั้นแหละ
เพนอยู่ไหนกินน้ำดิกินน้ำดิฮะ
หนูทางนู้นสนุกใหญ่เลย
มา
ทางนู้นลอย
ฮัลโหล
ทางนี้ลงแค่นี้นะคะ
นอนลงไปนอนลง นอนลงเร็วนี่ นี่นี่นอนลง ดองหุดแก้วกู
<laughs> แจงลงอ่ะแจง
โอ้ดิ
เนี่ยพี่เพนมารับแล้ว แจงลงมาแล้ว <laughs> แจงไม่กล้าลง
ถอย ถอยไปถอย
พี่เพนนะสนุกกับเขาเลย
ถอยเพชรถอย
ดูก่อนแจ็คดันลง <laughs> ลงเลยแจง ไม่กล้าลง <laughs> ช้างอะไรกลัวน้ำ
ถอยไปนอนลงไปมุดลง
นะคะที่ลงนู้นตรงนั้นมันลงได้หนูตรงนู้น
นอนไปกวาดแดงนี่
โอ้ยเนาะท่าเองนี่เนาะ
ถอยเพชร มาพยับปัตเตเนาะ แจ้งข้างหมด นอนลงไปนอนลงถอย
ลงเลยแจ้ง
ถอยเพน เฮ้ย ถอยมา
<laughs> ดูแท่นที่แจงยืนนั้นมันเป็น
ถอยเพนถอย
เล็กๆเองนะคะ ดูแจงไปยืน
ถอยมา ถอยเป็น
<laughs> ช้างกลัวน้ำ
เป็นถอย
เห็นไหมพี่เพนเขาเล่นสนุกนั่นแจง
เป็นถอย ถอยเป็นถอย ถอยเป็นถอย ถอยไป นี่
โอ้โอ้โอ้
ถอยไป
โอ้
เป็นถอย เป็นถอยถอยถอย ถอยมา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 เป็นมาถอยมาถอย
ดูแจงสิ
เป็นถอยถอยไป ถอยเป็นถอย ถอยไป
ไม่กล้าลง
เป็นถอยไปเฮ้ย เป็นถอย
เออ แจง เออ แค่นี้ <laughs> อะไรของเธอ คิดว่าจะลงโอ้ยนอ
พูดได้
เอาเพนก็ทำตามน้องอีก <laughs> โอ้ย แจงเธอพาพี่เพนทำอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แซ่มาตัวแน่เต็ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอามาเล่นกันอะไรอยู่ตรงนี้นี่
ตัว
เอากลัว
โอ้ตัวอยู่
กลัวโอ้มีเฮลิคอปเตอร์บินมา
ถอย เป็นถอย เป็นถอยถอย
พี่เบนได้ยินเสียงอะไรไหมนู่นเครื่องบิน โอ้ เฮลิคอปเตอร์นะคะนู่น
เป็นถอยถอย ถอยไปถอย
สรุปแจงน่าจะไม่ลงนะคะดูแล้ว
นี่ ถอยเร็วเป็นถอย เป็นถอยไป
ได้พี่เพนเล่นสนุกอยู่คนเดียว
เป็นถอยเอื้อ แล้วก็นั่นเอื้อ
<laughs> ดูหน้าพี่เพน <laughs> เออเขาเล่นแค่นี้แหละท่าเขานี่
มาในอีเนาะแจงหมอ
<laughs> หนูแค่นี้หนูก็สนุกแล้วค่ะ
เอื้อแจงเอื้อเออเอาไป เอ้ใส่เนาะบ่พอจี เป็นถอยเป็น เป็นถอยถอยเร็ว เป็นถอยถอย ถอยเป็นถอยเฮ้ย ถอยถอยฮะ
<laughs> แจงหนูกลัวน้ำขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ถอยไป
เฮ้ยแจงบอกพอแล้วพอวันนี้สนุกมากเลยค่ะ
เอาไปเนี่ย
โอเคแจงบอกพอแล้วนะคะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยได้ย่วงดู
วันนี้สนุกมากเลยเอาแค่นี้พอค่ะ
เออ เออ
<laughs> ดูพี่เพนต่อเลยไหม
เออ
พี่เพนต้องลงต่อนะ
เออ
ดูหน้าตา
เออ
เปื้อนโคลนหมดแล้วนะคะพี่เพน
เออ ลงไปมุดไปเอออะไรเด้อ
<laughs> โอ้ ไปแล้ว
ครับบอลลูนเราจะไปทางไหน
นักกีฬาว่ายน้ำ
นอนลงนอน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 ลงมุดลงมุด
นักกีฬาว่ายน้ำไปแล้ว ส่วนคนนี้ไม่ยอมลงนะ <laughs> ชอบเล่นแบบนี้ <laughs> ไปแล้ว พี่น้อง คนน้องไม่กล้าลง
นอนลงไป
ครับไอ้พวกป้องโค้นี่ก็คือซอยดาบอยซอย
โอ้ย
ใครเลยกัน
นี่
ผู้จัดการกำลังอาบน้ำให้อยู่นะคะ พี่เป็นไปแล้ว <laughs> พี่เป็นไปนู่นแล้ว
ดำน้ำไปเลย
<laughs> โอ้ยไปแล้วเดี๋ยวเราตามพี่เพนไปก่อนอ่ะเดี๋ยวแจงเข้าไปผูกก่อนนะคะ แจงเล่นแค่นี้พอวันนี้ เดี๋ยวตอนเย็นไปเล่นอีก เดี๋ยวไปดูพี่เพน พี่เพนจะไปไหน <laughs>
จีน่า อาจารย์ซ่าโหมันกี่สูงมา
เออ
ถอยเลย ถอยเลยถอยไปกลับคืนกลับคืน กลับคืนเลย
แน่จริงก็ลงมาไล่เราดีด็อก
กลับคืนแล้วว่ายไป
แน่ <laughs> นักกีฬาว่ายน้ำนะคะแห่งสวนยาง
เราว่ายด้วย
คนนี้นักกีฬาว่ายน้ำแห่งสวนยาง ไปนู่นอีกแล้วว่ายไปว่ายมา โอเค เดี๋ยวให้พี่เพนน่าจะขึ้นเลยนะคะ จุ๊บแจงก็นู่น เอากล้วยไปกินอยู่ตรงนู้นแล้ว โอเค ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ บ๊ายบาย